สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามบ่ายๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้กับวันที่สี่ อ่ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับนี่นะฮะ ชุดนี้ก็ สองคูณสองครับกับชุดนี้สี่คูณสี่ V สามครับตัวนี้ นี่รอรับได้เลยครับชุดนี้ก็ทยอยขึ้นครับเหลือตู้กลางครับ อืมก็รอพระอาจารย์ก็มารอรับครับ วันนี้สี่คูณสี่ทั้งหมดสี่ชุดนะครับ นี่ก็กำลัง test ครับ test ระบบเสียง บรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ นี่ก็มารับ <laughs> รับเครื่องบ่ครับ เงียบนี่ ครับผม ข้างในก็กำลังประกอบอีกสี่คูณสี่นะครับกำลังประกอบอ้าวป๋าทำอะไรป๋าอ้าวจะใจเย็นป๋าใจเย็น
ถอดสายพ่วง
อ้าวนึกว่าจะโดดตู้ป๋าเนี่ย
ไม่ได้
นี่ป๋าตอง <laughs> ป๋าตองนี่เกมไม่ธรรมดานะป๋าตอง
ปลาชนิดหนึ่ง
เป็นป๋าชนิดหนึ่งนี้ครับในการเสียบสายนี้แม่นมากครับเสียบสิบครั้งพลาดสิบเอ็ดครั้ง <laughs> บรรยากาศก็ประมาณเกือบสิบห้านาฬิกาครับช่วงบ่ายๆนะวันนี้ที่อุบลราชธานีกับวันที่สี่มกราคมครับมีชุดสี่คูณสี่กับ V สาม นี่ปาตองก็เตรียมส่งอีกแปดคูณแปดนะครับแปดคูณแปด
ถอดมาดีๆพูด
เอาลงมาดีป๋าลงมาดีป๋าเดี๋ยวมันจะร่วงป๋า ข้างในก็กำลังประกอบครับนี่ครับชุดนี้ครับนี่ชุดนี้ก็สี่คูณสี่ครับชุดนี้ กำลังประกอบครับตัวนี้เปลี่ยนเป็น เอาเอาเอาปากลองวางที่ปากลองวางหน่อยตัวนี้ นี่ก็กำลังประกอบกันเลย อาจารย์เกียงก็กำลังทำสี อืมกำลังใส่ปากเอาใส่ทั้งหมดแล้วลองดูใส่ทั้งหมด แล้วก็ข้างในมีสีอะไรข้างในครับสีเขียวไหม
ใช่ครับผม
เขียวมิ้นท์ครับใหม่ล่าสุด นี่ใส่แหลมเจ็ดห้าศูนย์ครับนี่ ตัวนี้ใส่แหลมเจ็ดห้าศูนย์ ดอก บี เอ็ม สามร้อย บี ครับ บี เอ็ม สามร้อย บี แหลมเจ็ดห้าศูนย์
รอเลย
นี่ก็ท่านทยอยประกอบตัวนี้สีเหลืองนะครับตัวนี้ตัวนี้เสร็จแล้วเนาะ
ใช่ครับที่เสร็จแล้ว
นี่เสร็จแล้วให้อาจารย์เกมดูเพราะอาจารย์เกมเป็นคนไล่สายตัวนี้ใครใครระบบ ข้างในก็นี่ครับสีเขียวมิ้นก็ทยอยทำนะครับอีกหนึ่งรอบครับสีเขียวมิ้น เขียวมิ้นนี่เป็นเขียวที่ลูกค้าสั่งพิเศษครับแล้วก็มีตู้ sub bass สีเขียวมิ้นเนี่ยโอ้สวยงามครับสีนี้ สีลูกค้าสั่งเยอะแล้วก็ตัวนี้สองคูณสองครับแล้วก็ rack สามฝาครับ บรรยากาศรอบบ่ายๆครับวันนี้ก็อัดกันแน่นๆนะครับวันนี้ สี่คูณสี่ กากายเรื่องชุดนี้ขึ้นรถแล้วกะ ไปโกสุมโกสุมรถจะออกคืนนี้นี่โกสุม มะเขือไปเลยมะเขือนี่เอาไปเตรียมขึ้นหกล้อเลยนี่ ไปโกสุมรถรถไปคืนนี้ครับ สี่โมงเย็นรถออกสี่โมงเย็นนี่ ส่งโกสุมพิสัยครับ ทีนี้ก็เตรียมครับลูกค้าอัปเดตขึ้นมาเป็นแหลมเจ็ดห้าศูนย์เนี่ย นี่ครับจานดีมกลับมารอบนี้ทำไมพุงขึ้นครับ นี่ครับปาก
ก็เลี้ยงดี
เส้นแหลมครับนี่ปากแหลม ดูรูครับนี่รูมันตรงครับนี่ปาก ปากเส้นแหลม ก็มาดูครับบรรยากาศที่ป๋าต๋องกำลังทำป๋าต๋อง นี่สี่คูณสี่ครับสี่คูณสี่
เดี๋ยวเดี๋ยว วัดสลัด
อีกสักครู่เราจะอัปเดตให้ชมระหว่างชุด ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ หกหมื่นห้าพัน บาท นี่ครับ ระหว่างชุดต๋องพัฒนา กับชุดต๋องไม่พัฒนาเนี่ยรอดูนะ <laughs> เป็นไงป๋า ปกติไหมป๋า
ปกติครับ
ทีนี้เราป๋าต๋องเราได้เงินเดือนเพิ่มอีกก็เลยสิบห้าบาทใช่ไหม
ครับ
เพิ่มอีกสิบห้า <laughs> ป๋าต๋อง ถ้าแกเมาแกก็ปกติครับแต่ถ้าแกเมาแกก็เป็นป๋าชนิดหนึ่งครับ โอ้โฆษณาด้วยป๋าเนี่ยนะดูเสื้อดูเสื้อดิได้กี่บาทเลยครับโฆษณานี่
ไม่ได้ครับใส่เฉย
โอ้นี่สวดนะป๋าต๋องเนาะ
ครับ
ป๋าต๋องเนาะ <laughs> แล้วก็ไปที่ชุดหกคูณหกคูณสี่แล้วก็สองคูณสองนะครับชุดนี้ สามหมื่นห้าพัน บาทครับชุดนี้ สามหมื่นห้าพัน บาทจะเป็นชุดสองคูณสอง นะครับ sub bass เทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับกลาง วี สอง ลำโพงดอก ไอ ดี ไอ ซี เอส ตัวนี้ไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนะครับหัวเครื่องก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยหัวเครื่อง เก็บหัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ อันอาจารย์มาแต่จังหวัดใดครับ
เริ่ม
เรื่องนกท่าครับเนาะโอ้เรื่องนกท่าจังหวัดยโสครับยโสธรครับ นั่น test ทุกตัวนะ test เสียงนะ test เดี๋ยว test test เสียงก่อน test เสียงก่อน มันกำลังห่อครับห่อ ต้อง test อีกหนึ่งรอบครับก่อนห่อเผื่อมีการเคลื่อนย้ายครับ บรรยากาศทุกวันรอรับชุดนี้ก็ขึ้นไปก่อนสี่คูณสี่ครับ แล้วก็ชุดนี้ก็ต่อได้คันนี้ครับ เป็นชุดสี่คูณสี่ แล้วก็อีกข้างหน้าหนึ่งคันก็กำลังรอรอขึ้นครับกำลังประกอบ บรรยากาศรอบบ่ายครับชุดสี่คูณสี่ครับชุดนี้ ชุดอัปเดตครับชุดนี้ ถ้าเป็นหัวเครื่องนี้ก็ชุด ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับเร่งทุกวันนะครับตามที่ลูกค้าสั่งจองมาแต่ทางร้านเราก็อัปเดตให้ทันตามช่วงเวลาที่ต้องการครับ เนี่ยตัวนี้ก็เป็น วี สอง ครับ วี สอง วี สอง ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่ชุดที่กำลังเตรียมขึ้นรถครับวันนี้ ป๋าเอาชุดที่ไปโกสุมหน่อยป๋า เอาไปขึ้นหกล้อนะหกล้อ นี่ป๋าตอง
สีเหลืองเหรอครับ
ไม่สีน้ำตาลน้ำตาลที่เอาไปโกสุมพิสัยนะ นี่ชุดนี้ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทเดี๋ยวรอรีวิวครับอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบ ประกอบชุดสี่คูณสี่ขึ้นรถก่อนครับตอนนี้ลองเสร็จแล้วก็ test อีกหนึ่งรอบ ก็ซีลเดี๋ยวก่อนส่งมอบครับ ทุกรายการสินค้าเราจะมีการ test ทุกตัวก่อนส่งมอบแล้วก่อน ทำการเดินทางขึ้นรถนะครับทุกรายการเราก็จะทำการ นี่ครับ วี สาม สีดำครับตัวนี้ มีสีดำสีเหลืองแล้วก็สีมิ้นท์นะครับสีมิ้นท์แล้วก็สี รออีกหนึ่งสีครับเดี๋ยวกำลังทำสีตอนนี้ครับอยู่ที่ด้านหลัง โรงงานนะครับรอชมว่าจะเป็นสีอะไรนะครับ นี่ป๋าขึ้นรถเลยป๋าตัวนี้ขึ้นรถไปเลย
หกล้อนะครับ
เอาสวดหน่อยป๋าสวดหน่อยสวดหน่อยสวดหน่อย
สวดครับ
ดังกว่านี้นะป๋าดังกว่านี้หน่อย
สวดครับสวด
นี่ป๋าของแท้เทอร์โบ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สังนุสังนุ ไม่อัดมาได้ครับ ไม่อัดไม่อัดมาแล้วที่ไหน ไม่อัดมาแล้วไม่อัดครับเอาไม่อัดครับไม่อัดไม่พอ รถไม่อัดมาส่งมาตอนนี้ เอาไม่อัดลงมาเลยครับกับ แหลกสามฝานี่นะครับไม่อัดมาส่งก็ จะประมาณร้อยสองร้อยแผ่นประมาณสองร้อยแผ่นครับวันนี้ วันนี้มาสองร้อยแผ่น นี่สีเขียวมิ้นท์นะครับรอชมครับสีเขียวมิ้นท์สวยงามจริงครับนี่รอประกอบครับ วี สาม นี่ เงียบแน่นครับเคลือบไม่หลุดครับนี่เคลือบไม่หลุดครับตัวนี้ นี่นะครับเนื้องานดูครับนี่ วี สาม สีมิ้นท์เนี่ยลูกค้าสั่งมา เนี่ยถ้ามี ออกไปหนึ่งรอบแล้วก็จะมีรอบที่สองสีมิ้นท์สีนี้ไปที่อ่าพี่ทหารอยู่แถวใกล้ๆบ้านนี่ครับ นะครับลูกค้าประจำครับสั่งชุดนี้ไว้ แล้วก็สีน้ำตาลเนาะป๋าตองเนาะ
ครับสีน้ำตาลครับ
ไปขึ้นรถนะป๋าตอนนี้ไปสารคาม แปดคูณแปดนะป๋า
ครับ
เราระวังระวังมันโดนถลอกถลอกป๋าถลอก ระวังถลอกนะป๋าเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วยไหมเดี๋ยวเงินเดือนหมดนะป๋า
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ไหมได้กี่บาทเดือนนี้
ได้เยอะอยู่
ได้เยอะเยอะป๋าเนาะป๋าต่อเงินเดือนเยอะ ความวุ่นๆเนี่ยช่วงบ่ายๆทีนี้ก็เป็นหนึ่งชุดนี้ก็สี่คูณสี่ครับแต่อัปเดตเป็น นี่ครับแรมเจ็ดห้าศูนย์ครับตัวนี้ แรมเจ็ดห้าศูนย์ ให้คนเอาน้ำให้ลูกค้าหน่อยนะ อาจารย์หาน เอาน้ำให้ลูกค้านะครับเอาน้ำ น้ำให้ลูกค้าหน่อยเร็ว นี่ครับลองเสร็จแล้วก็แพ็คครับแพ็คเตรียมส่งมอบ <laughs> นี่ครับทีมงานเครื่องเสียงนะพอเนาะ
ครับ
อำเภอเรื่องบ่พอ
ครับเรื่อง
เรื่องนกทาบเนาะ
ห้องแซงหมด
อยู่ห้องแซงครับโอ้
ห้องแซงครับ
เอาสี่คูณสี่ไปเสร็จแล้วก็เอาแปดคูณแปดต่อครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวก็เราทยอยนะครับ อ่ะอัปเดตทุกวันนะครับกับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับโปรโมชั่นมากมายวันนี้ให้ได้ชมกันโปรเด็ดรอบบ่ายวันนี้ออกพร้อมกันทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ชุดสี่คูณสี่ออกพร้อมกันสี่ชุดนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะอัปเดตชุดไหนบ้างครับก็เอาเป็นแบบรวบๆแล้วกันนะครับเนาะอ้าวป๋าตองชุดไหนป๋านี่
หกล้อ
แปดคูณแปดใช่ไหม นี่ป๋าทางไกลป๋าก็เตรียมเดินทางครับวันนี้
คอร์สคอร์สกี่บาทเนี่ยคอร์ส
นี่ พอตัวนี้อยู่พัน ถ้าเป็นตัวฮอตล็อกกันอยู่พันห้าร้อยบาทครับ
พันห้า
พันห้าครับมือสองทาง นี่ครับชุดนี้ชุดนี้ก็สิบสองคูณแปดนะครับสิบสองคูณแปด สองคูณแปด
หกล้อครับ
อ้าวผมเร็วสี่ล้อนะป๋านี่
เออ
เอาป๋า
พักไว้ครับ
เอาป๋ามาเนี่ยจะขึ้นหกล้อนี่มันรถสี่ล้อนะป๋านี่
พอพักไว้ บ่ได้เอาคืนครับ
นี่ป๋าป๋ารถรถคันนี้ป๋าอยู่ป๋ามานี่ป๋ามานี่มานี่ก่อนวางลงก่อนป๋ามานี่ นี่รถคันนี้ถึงถึงถึงสำนักงานป๋าตองอยู่จอดไว้นี่ก่อน นี่ป๋าจอดตรงนี้ก่อนจะพาไปดู
ครับ
จอดตรงนี้ก่อนนี่ นี่ป๋ามามาชี้ตรงนี้ป๋ามาชี้นี่นี่นี่
ครับ
เจอแล้วเอาลงมาก่อนป๋าเนี่ยค่อยๆนะป๋านี่ป๋าตองนะ
เอาขึ้นหกล้อครับ
เป็นหกล้อนี่นี่มันสี่ล้อนะป๋านี่
ครับ
<laughs> อันนี้รถสี่ล้อป๋าหกล้อนู่นหกล้อข้างนอกนะป๋านั่น นี่ป๋านี่ป๋านี่ นี่ครับ <laughs> โรงพยาบาลพระศรีป๋าตองว่านี่ป๋าคันนี้ถึงนี่ป๋าโรงพยาบาลพระศรีป๋า
ครับถึงครับ
นี่นะ จะเอาให้ติดไว้
ครับอำเภออะไรตัวนี้
โอ้ซุ้มหนึ่งอ่ะ
นี่กำลังเตรียมไปส่งมอบครับดูซีเรียลต้องต้องดู ครับ
เอามา
นี่ครับอะไรนี่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดโอ้ยสารคามสารคาม นี่กับชุด วี สอง ครับ วี สอง ก็เตรียมส่งมอบกับ วี สอง ก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับชุดนี้ ก็ประมาณน่าจะส่งเป็นประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับชุดนี้สี่คูณสี่ขึ้นทีละคันก่อนนะ สี่คูณสี่ออกพร้อมกันสี่ชุด ออกพร้อมกันชุดหนึ่งชุดสองข้างในอีก อาจารย์เดียมแล้วก็ชุดของอาจารย์เกียง เดี๋ยวออกพร้อมกันสี่ชุดนะครับวันนี้ รอบบ่ายๆที่อุบลราชธานีครับสี่มกราคม นะครับสิบ ห้านาฬิกาประมาณสามสิบนาทีนะ นะครับเตรียมเสื้อผ้ายัง
สักแค่ครับ
<laughs> ซักแห้งอีกแล้ว อ่ะเตรียมเดินทางครับวันนี้กับทีมงานในห้อยเครื่องเสียงเมืองอุบลราชธานีนะครับกับทีมงานในห้อยเครื่องเสียงครับวันนี้
เดี๋ยวฉันจะโอกะจะโอเค
อาจารย์กลับไปทำก็ได้
กากะชุดอันนั้นนะ สองคูณสองเปลี่ยนจากสิบสองเราเป็นตู้อายุโรเทค
ฮิโรเทคอ่าไปไปทำแล้วเปลี่ยนเป็นไปทำสลับกัน
ยูโน่ ชุดที่เจ้าไปส่งสารคามน่ะ ชุดที่แกะให้แกให้ไปเงินเก่า
ตัวนี้บี เอ็ม สามร้อย บี ตัวนี้แล้วเปลี่ยนห้าศูนย์ก็เพิ่มครับแล้วเปลี่ยนห้าศูนย์ก็เพิ่มได้
ใหม่นะจ๊ะ
เพิ่มเป็นปากได้ที่ลูกค้าต้องการตัวนี้
ที่เหลือ
ทำให้ได้ตามสั่งนะครับทำให้ได้ตามออเดอร์ออเดอร์ครับ แล้วก็ จะมีสีฟ้าแล้วก็สีฟ้าเนาะ
กุญแจรถก็ได้อยู่น้ำข่อย
นี่ครับแล้วเจ็ดห้าศูนย์ เอา เดี๋ยวฝากโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันนะครับที่อุบลราชธานีกับโปรโมชั่นมากมายให้ได้ชมกันนี่ครับทยอยแพ็กส่งเดี๋ยวเราอัปเดตให้ชมอีกหนึ่งรอบช่วงเย็นนะครับวันนี้สี่มกราคมช่วงบ่ายๆ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่อุบลราชธานีอัปเดตทุกวันนะครับ